ขอแสดงความยินดีท่านที่จะเลิกจนถาวรที่เห็นคลิปนี้นะคะ จงหมดกรรมหมดเวรหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี ท่านมีบุญท่านโชคดี
เป็นสมณะ
ท่านเป็นผู้มี
น้อย
บุญจัดสรรให้มาเจอคลิปนี้นะคะ
ซึ่งเสียอุปสมบท
จงสว่าง
พระลูกเณร
จงหลุดพ้นจาก
ตั้งใจประพฤติธรรม
กรรมเวรเรื่องเงิน
ดำรง
เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทุกข์มาทั้งชีวิต
ซึ่งพระศาสนา ขอพระบรมศาสดา
ท่านเห็นคลิปนี้เปิดทางเปิดทรัพย์เปิดสมบัติด้วยการแชร์
ทรงใจ อย่าง
กดใจคอมเมนต์เซฟบันทึก
น้ำตาริน
ขออนุโมทนาสาธุการกับมหาเศรษฐีใหม่ทุกๆท่านนะคะ
หลั่งนอง จากสองแก้ม
ท่านจะโชคดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
รอยยิ้มแย้มเปี่ยมสุข
ให้ท่าน
จิตผ่องใส
รับบุญรับบารมีรับคลื่นพลังของบุญบารมีที่หลั่งไหลทะลุทะลวง
ปลื้มปิติ เห็นลูกพลอย
เป็นสมบัติของท่าน
พร้อมพระตา ตามครรลางรอยบาทพระศาสดา อุกาสะ ลูกขอลาในครานี้ เพียงเพื่อที่ทดแทนคุณพระศาสนา แทนพระคุณ พ่อแม่ ที่เมตตา เฝ้าฟูมฟัก เลี้ยงลูกมา ด้วยดวงใจ ขอน้ำตา แม่แก้ว อย่ารินหลั่ง จงหยุดยั้ง ด้วยธรรม นำสดใส ให้พ่อแม่ มีสุข ปลอดโรคภัย ลูกลาไกล สู่ร่มธรรม อันบวร แม้นเกิดใหม่ เป็นลูกสาขยะ ใช่ลดละคำแม่ ที่พร่ำสอน น้ำคำพ่อ ครูอาจารย์ ยังสังวร ใช่ตัดรอนเรียงร้อยถ้อยวจี แม้นพลาดพลั้งผิดไป ในครั้งก่อน ยังอาทรขอขมา และศักดิ์ศรี ขอก้มกราบแทบบาท พระภูมิ ตัวลูกนี้ขอลา น้ำตาริน เหนือพระภู อื่นใด ในไตรภพ ริวจักกลบ พระคุณแม่ ให้ถวิล ค่าน้ำนม จากอก ที่ไหลริน ริวจักสิ้น แม้นชีพดับ ลับวิญญาณ อีกสักครู่ นาคธรรมทายาท จะได้แปรแถว เข้ามากราบขอขมา ในสิ่งที่เคยกระทำผิดพลาด ต่อคุณพ่อ คุณแม่ คณะญาติ และญาติกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน ได้ล้างจิต ให้บริสุทธิ์ผ่องใส เราจะได้ให้อภัยทาน ให้อโหสิกรรม แก่นาคธรรมทายาท เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์แก่นาคธรรมทายาท ในเส้นทางธรรม อันประเสริฐนี้ กว่าที่ชายใด จะเข้ามาบวชในครั้งนี้